ก็เลยกอไก่ขอไข่
ไอ้อันนี้กับพี่ก่อนไปพดเพชรซื้อพืชเนี่ย
เฮ้ย
ไปพดพดซื้อพืชเนี่ยเออ
เฮ้ยถูกแล้ว
อ่ะต้อง
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่
ขอไข่อยู่ใน
ไหนเอาจานน้ำก่อนนะ
อยู่ในบ้านคอโขดของเราคอควายห้าวนา
มาแล้ว
คอคนขึงขัง แล้วก็เข็ม
คนละข้างข้างฝา
เออน้องงูใจ
เอาหน่อยคนละข้างข้างฝา
ขอนะคะข้างฝาขอคนใจก็
โอ้โหของคนใจกล้าเลย
อันนี้มันไหนคอคนน่ะ
เออไม่เชื่อดือแล้วของคนใจกล้าถึงนี้ไหม
อันนี้ก็งูใจกล้า
งองูใจกล้าต้องการใจดี
จอจานจอจาน
อ๋อต้องการใจดี
อ่าไป
เออ
เออไป
ไอ้นี่มันลงได้หรอ
ดูไอ้แหมเอาจานอะไรยัง
ดีดังช้างวิ่งหนีซอซอนั่งที่เชี่ยวกระแช่คู่กัน
เออ
อันเดียวให้
เออ
แต่ผู้หญิงโซฟาดอกชนาสวมผ้าต่อปัญหาคงทัน
ต่อตักอะไรต่อตักน้ำจี้ด้วย
ต่อปัญหาคงทัน
อ่าต่อปักตัก
ต่อป่าตัก
เออโอเคไป
ต่อหาเข้ามาลองคอมโนหน้าขาวดงเท่าเดินนอกตอนนี้ไม่มี
นอนนี่ไม่มอง
เอ้ยตอนนี้ไม่ลง
เออต้องพี่ไหมแหม
ก็เป็นนี่ไง
นี่เนี่ยเลย
อ๋อ
ดูเด็ดต้นนิมนต์
ตอนนี้ต้องมีหมดอ่ะตอนนี้ต้องมีหมดแล้ว
เรือเด็กตอนนี้มึง
นี่แหม
เนี่ยเด็ก
ถูกแล้ว
อ่าไปตอนนี้ต้องมีหมดละ
ต่อเต่าล้างตุงขอคุ้มแบกของขอทหารอดทนขอทนทนนิยมรอนุกวัดไฟว่าใบไม้ครับผม
ครับผม
ขอเพิ่มกำลังขอขวาคนพาขอฟานงานก้านขอผ่านจากอายขอสำเภากันไว้
แย่อย่ามักอย่ามัก
มาโอ้ยหนู
ข้าม
มาหัวหน้าภูมิ
ข้าม
ยิงตัวลงมาหัวหน้าภูมิแล้ว
อืม
ยำยำ
พอมาคึกคักนอยักษ์เขี้ยวใหญ่ต่อเรือพายไปนอดิงตายแล้ว
แน่
เอาไหม
พอแหวนนมนาวศาสนาเงียบเหงาสมสีโดดยาวตัวเสือแบ่งพนอง
เยี่ยมมากไป
ขอหีสายผ้าในจุฬาก็ไปยอมเอาอายเลยมองอ้าวตาโต